คุณเคยคิดไหมว่าการจากไปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะทำให้ทั้งประเทศหยุดชะงักด้วยความอาลัยดวงใจขนาดไหน มันไม่ใช่แค่พิธีการแต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพและพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนานวันนี้เรามาเจาะลึกกรอบการจัดงานพระราชพิธีที่คณะรัฐมนตรีเพิ่งกำหนดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันอย่างเหมาะสม หลังจากนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเขาได้เปิดเผยรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมงานพระราชพิธีถวายพระราชสมภารพระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยคณะรัฐมนตรีได้หารือกันอย่างละเอียดเพื่อวางแผนทุกขั้นตอนให้สมพระเกียรติสูงสุดเปรียบเสมือนการรำลึกถึงพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงทำเพื่อประชาชนตลอด 70 ปีในฐานะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งรวมถึง โครงการช่วยเหลือด้านสาธารณสุขการศึกษาและการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่เรายังเห็นผลกระทบดีๆอยู่จนถึงทุกวันนี้ เริ่มจากมาตรการพื้นฐานที่ชัดเจนหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจสถานศึกษาทุกแห่งรวมถึงองค์กรของรัฐจะลดธงชาติลงครึ่งเสาเป็นเวลา 30 วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อแสดงความเคารพและไว้อาลัยอย่างเป็นทางการสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนก็จะไว้ทุกข์ด้วยการแต่งกายสีดำหรือโทนสีสุภาพเป็นเวลา1 ปีเต็มนับจากวันนี้ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเสียใจที่ลึกซึ้งและยาวนานเหมือนกับการให้เกียรติพระองค์ในฐานะผู้เป็นพระมารดาแห่งแผ่นดิน ส่วนประชาชนทั่วไปอย่างเราๆณคณะรัฐมนตรีขอความร่วมมือให้แต่งกายด้วยสีสุภาพไม่ฉูดฉาดเช่นสีดำเทาหรือน้ำเงินเข้มเพื่อถวายพระเกียรติเป็นเวลา 90 วันในช่วงแรกนี่ไม่ใช่คำสั่งแต่เป็นการขอร้องจากนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เราทุกคนเป็นพระสาธุชนของพระองค์เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทยหากคุณสงสัยว่าทำไมต้อง 90 วันลองนึกภาพดูสิมันคือช่วงเวลาที่พอเหมาะสมให้ทุกคนปรับตัวและแสดงความเคารพโดยไม่กระทบชีวิตประจำวันมากเกินไปแต่คุณสามารถเลือกทำนานกว่านั้นได้ตามความรู้สึกส่วนตัว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่อาจมองข้ามไปสำหรับงานรื่นเริงต่างๆเช่นคอนเสิร์ตหรือกิจกรรมบันเทิงนายอนุทินได้ย้ำถึงการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้งดหรือเลื่อนออกไปเพื่อให้บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความสงบและเคารพแต่รัฐบาลจะช่วยหาทางออกเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจเช่นการปรับกำหนดการใหม่หรือสนับสนุนทางเลือกอื่นๆโดยต้องคำนึงถึงวัฒนธรรมไทยที่เน้นความสุภาพเรียบร้อยในยามไว้ทุกข์แต่ที่นี่แหละที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างเพราะบางคนอาจมองว่ามันกระทบอุตสาหกรรมบันเทิงหนักเกินไปในขณะ ที่คนอื่นเห็นว่ามันจำเป็นเพื่อรักษาคุณค่าทางจิตใจของชาติคุณคิดยังไงล่ะ โดยรวมแล้วการกำหนดกรอบเหล่านี้มาจากคณะกรรมการชุดต่างๆที่เพิ่งแต่งตั้งเพื่อดูแลทุกด้านให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นพิธีการหรือการสื่อสารกับประชาชนมันทำให้เรารู้สึกว่าประเทศกำลังรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านอย่างแท้จริงแต่ถ้าคุณมองในมุมกว้างกว่านั้นบางทีมันอาจเป็นโอกาสให้เราทบทวนว่าความเคารพแบบนี้ช่วยเสริมสร้างความสามัคคีในสังคมไทยได้อย่างไรหรือมันจะกลายเป็นประเพณีที่ล้าสมัยในยุคสมัยใหม่ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิว่าคุณเห็นด้วยกับมาตรการเหล่านี้แค่ไหนหรือมีข้อเสนอ แนะอะไรเพิ่มเติมบ้างเราอยากฟังเสียงจากทุกคนเพื่อให้การไว้อาลัยนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น